อืมเอาร่วมถวายเด้ออือพอเออร่วมเทศร่วมสร้างน้ำแม่คู่แล้วจะเพิ่งคือสร้างหนังผู้ขาหอยแขนไปนั่งคือเก่านั่นแหละ ฝากน้ำ เก๊แตงโมพารวยว่าทางว่า
ค่ะปู่
เออให้ลูกหลานมีสุขมีหลับมีสุขมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงเฮงรวยนะลูกนะ
สาธุปู่
เออเฮงแล้วก็รวยมาน้ำกันนั่นแหละ เนาะ
แตงโม
อันนี้แตงโมขอคารวะอือพ่อขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมายเฮงเฮงรวยรวยนะอือนางแตงโมงวดนี้
ค่ะปู่
งวดนี้อือนางแตงโมสิไปยึดตัวไรบ่ให้หูจักอืม
<chuckles>
พอประกาศเสียงว่าไม่เงื่อนเลยกัน
ค่ะปู่
เฮ็ดจังไดจังถือได้ พ่อ ลูกสิไปยึบเก้าเกตมันแม่นบ่ เอาจะคืออีนางแตงโมบ่ต้องไปยึบเก้าเกตเด้อ
ค่ะ
ไปยึบเก้าถุงไป
เก้าศูนย์
ไป
ค่ะปู่
ไปยึบเก้าถุงแล้วโอเคเนาะเฮงเฮงรวยๆอีนางแตงโมอืม
จ้ะปู่จ้ะปู่ จ้ะ สาธุค่ะปู่
อืม
ของกำก้อยค่ะ
<laughs>
อ้าวอีนางก็ก่อยวิญญาณก็ก่อยมาแล้วบอก
<laughs>
ร่างยังไม่มาแต่วิญญาณมาก่อนอีพ่อเกิดมาก่อนอืมบ่มาจากไหนอีพ่อขอแกมือว่าจะน้อยออกอีกแล้วหรือว่าเอาอีกแล้วอีนางกองก้อยอืม เออถามว่าจะได้โชคไหมอีนางกองก้อย อีนางกองก้อยวางคายว่าห้ารอบอืมคือได้จากบ้านนอกอืมเออให้พ่อสมควรอยู่เนาะใจโจ๊กก็ได้เออพ่อว่ากันได้อยู่
<laughs>
อีนางกองก้อย อาหารพวกกระทืบอืมพ่อบ่เอาหลายกับพ่อเอาไปเลยคือคือเก่าบ่บ่เอาไปเลยคืออืม พ่อเอาเลยก็ผักเขียอื่นบ่บ่เอาอืม พ่อเอาอันไหนพ่อ เอาจะคืออีนางกองก่อน ไผบอกมาค่ะอืม พ่อจะทำโทษนะ ให้ไปวิ่งรอบสนามอืม สนามก็ไถพอสนามก็ไถว่าค่ะ วิ่งรอบสนามโรงเรียน ถูกจับบ่โรงเรียน
ครับผม
ไปวิ่งกี่รอบเข้าใจไหมอีนักก็ก่อนได้ยินพ่อพูดไหม ไปวิ่งรอบโรงเรียนเด้อ ถูกจักบ่โรงเรียนนั่นนะ เออไปวิ่งรอบ อืม เอาจักรอบพอมันเมื่อยเลยจะเอาหลายรอบหลายเรื่องว่าค่ะ เอา ในเมื่อไม่ขอหลายรอบเนาะ อ่าพ่อจะให้รอบเดียว เอารอบเดียว อืม แรงรอบเดียวอืม แรงจากคนผัดวาหรือ อืมไม่ผู้แรงนั่งอยู่ได้
ครับผม
แรงนั่งกันเอาจังคือให้แรงรอบเดียวแล้วลูกเด้อ ให้ไปเรียน คลิปเก่าคน
สิบเก้าคน
ไปเรียนคลิปเก่าคนรอบเดียวเด้อ อืมได้หรือหรอเรื่องก็ก็
ไปแล่นช่วงใดล่ะปู่จักโมง
ว่าเรียนแล้วจะมาสักตัว
แล่นแล้วจั่งมา
เออไปเรียนเร็วๆ
ครับปู่
เออขั้นบ่เรียนจะมาเด้อ
ครับปู่
ไปวิ่งรอบสนามโรงเรียนหนึ่งรอบ ไปสิบเก้าคนสิบเก้าคนโอเคไหม
โอเคครับ
เออเรื่องก็คอยว่าโอเคพออืมได้เลย ไปวิ่งรอบสนามเราจังมาได้ง่ายตัวเข้าใจไหม โอเคนะอืมเอาได้แล้ว
ค่ะ มื้อนั้นปู่น้ำบักพร้าว
อ้าวหมดแล้วบอกเออมางามบักข้าวก่อนคือคืองามบักข้าวได้เบาโดนเราได้เลย
ครับปู่
อืมได้เบาโดนพ่อมาคืออะไรกู เอาเท่านี้ละพ่อว่าทาง เออเอาแค่สิบเก้าเก้าเก้าสิบหนึ่งละพ่อว่าทางมา ข้าเบาโดนก็เลยร้ายก็
ครับปู่
เอาจะที่เรื่อง
เอาจั่งใดครับ
มือนี่ว่าที่สิบเอ็ดมันบอก
ครับปู่
เออนั่งหลาว่าเอออากาศดีเราถือไปยึดฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฉลากกินแบ่งรัฐบา
ป๊าดเสียงปู่
ล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นางพึ่งนอกเท้าหัว ได้นางพึ่งนอกเท้าหัว บ่อยากพึ่งเท้าหัวไหมมะ
ครับปู่
เอาเจ้าคือขั้นบ่อยากพึ่งเท้าหัวพอให้พึ่ง รถก็ได้
ครับปู่
รถผู้ใดรถผู้ใดรถผู้ใด รถผู้ใดคือได้พึ่งหัวนี่รู้จักปะ
บ่รู้
คือได้พึ่ง บาดนี้บ่ได้พึ่งเท้าหัวคือได้พึ่งดากรถ บาค่ะ
ครับปู่
อืม เอาเจ้าคืออีนางราชาใคร
จ้าปู่
เอารถออกเลยอืมเอารถออกเลยวันนี้ มือนี่อีนางราชาใคร
เอาคันของน้องหญิง
ถอยรถออกมา เอารถเป็นโนไม่ได้ขี่นะรถเป็นเพราะไม่ให้ขี่นะ
ครับปู่
เอาของอีนางมาช้าขาอะไรถอยออกมาถอยอ้อกมาเดี๋ยวพ่อจะพาไปจับรางวัล
โอ
หกจากบอรางวัลนั่นคือ รางวัลที่หนึ่งฝุ่นหรือบางธรรมดาเด้อ
ครับปู่
เลขท้ายสองตัวก็มึงนะรู้ไหม
ครับปู่
เลขท้ายสองตัวอีนางราว่าขอหมดขอจะพอ ก็ไปจุดธูปแล้วไงก็ไปจุดธูปแล้วไง ยึดตรงนั้นแหละ ให้มันได้ครบละ
ครับ
พ่อจะพาไป เอารถอีนางราชาขาเลยออกนะวันนี้ถอยออกนะ
โอ้ครับผม
ถอยออกมาอืมนั่นน่ะ มือนี่เอาขั้นนี้ขั้นเดียวพ่อจบจะไปคือไรขั้นขี่ขั้นร่างเนาะ
ถอยรถ
ครับปู่
เอออะ ให้ลูกรักมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงหึงรวยรวย
ถอยออกมา สาธุ สาธุปู่
ว่า
แล้วตุ่มหมกลงไป
หือ
ถอยออก
เจ้า โอ้ยลอตเตอรี่บ่แม่นสิสี่สองอีกอีหลีบ่เนาะ ไฟวาบมากมากเขา
อาจสิเป็นลอตเตอรี่เด้อ
เอ อ สิไปซื้อเก็ดนี่ล่ะ
ครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง
ค่ะแตงโมก็ขอกราบสวัสดี เอฟซีเนาะค่ะก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
ครับเพราะว่าแอดยิมก็ลงคลิปใดครับพ่อแม่พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับก็ขอขอบคุณขอบคุณครับผมอ่าช่วง
ค่ะ
สวยๆจักหน่อยครับมื้อนี้ครับก็บ่หลายรอบก็บ่มีหลายรอบนะครับเนาะอ่าน้อย
แตงโมก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวเลยเนาะค่ะ ช่วงช่วงบ่ายๆค่ะปู่ให้แนวทางเนาะค่ะ
ครับก็บ่มีหลายรอบปานใดครับอ่า ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับที่กดติดตามเสียเสียเวลาสละเวลาเข้ามาติดตามทางช่องนะครับเนาะครับเลขธูปที่แม่ครูไปจุดเมื่อวานนี้ครับที่ อ่าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ครับก่อนจะ ว่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นจะลงอุโบสถมันตากล้องจะเป็น
เอาเพราะมันค่ากล้องใช่ปะเอาฝากนะ
ครับพระสงฆ์เพิ่นลงอุโบสถคือว่าปันปฏิโมกข์เมื่อวานนี้ครับแม่ครูก็ได้ไปจุดธูปครับไปขอสองตัวแขนๆกับ อาปู่ท้าวเวสสุวรรณครับก็เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อนะครับเนาะอ่าเลขธูปที่แม่ครูไปจุดเมื่อวานนี้แอดยิมกับค่าอ่ายากขนน้ำอ่าขนน้ำปะนะขนหยังนะครับเนาะแต่งสิ่งแต่งของให้พระเพิ่นแอดยิมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนำหมู่ครับก็มาถ่ายช่วงพระสวดครับอ่าครับผมแล้วก็ครับตัวเลขเด็ดๆนะครับเนาะอ่าก็เรื่องน่าเหลือเชื่อก็คือ ครับ เลขอ่าจุดแล้วครับอ่าเลขเจ็ดออกมาก่อนบ่ครับอ่า ตัวที่สองเลขสี่ครับปรากฏออกอย่างชัดเจนเลยครับเลขสี่ครับเห็นอย่างชัดเจนอย่างงาม ครับบัดนี้พอพอดีไฟใหม่แล้วครับเนาะอ่าไฟใหม่มาฮอดเลขอ่า เลขเก้าครับเลขเก้ากับหกจากว่าเลขเก้าใหม่ประมาณครึ่งหนึ่งเลขสี่ปลิวออกครับพ่อแม่พี่น้อง ครับเลขสี่ปลิวออกหายไปกับตาครับอันนี้ก็น่าเรื่องน่าเหลือเชื่อนะครับนั่นแม่ครู่เพิ่นแม่ครู่เพิ่นไปขอสองตัว ครับสองตัวปู่ก็เลยปู่ตากเลยว่า ออกแล้วมันมีความหมายบ่ปลิวออกว่าซั่นว่าแอดยิมก็อยากถามให้พยายามถามให้เด้อครับเด้อปู่แอดยิมย้ำมันเป็นคือแปดพาเครื่อง ครับผมอ่าแม่ครูอ่าปู่ก็เลยบอกว่ากะพิจารณาเบิ่งปลิวออกแล้วมันเหลืออีหยังล่ะซั่นว่าแอดยิมก็เลยว่าเหลือศูนย์ ครับเหลือศูนย์เนาะครับเนาะอาจจะเป็นหรือมันจะเป็นสี่ศูนย์บ่ครับอ่าก็พิจารณาเบิ่ง ครับเพราะว่าปู่พญาเต่า ปู่หรือว่าปู่เฒ่าปู่พญาเต่านะครับเนาะมาหอมาคารวะปู่ตาวันที่แปด ครับอ่าปู่ก็ให้ทิ้งท้ายไว้ คันอ้าวคันพอปู่เพิ่นมาบ้านเลขที่ใดก็อยู่บ้านเลขที่นั่นละเอาซั่นว่าบ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์อ่าครับผมอ่ะมันจะบ่ทันเหตุการณ์เนาะครับเนาะเอามาเอาอาหารรายวันมื้อนี้หรือว่าอ่า ของเป็นห้าน้อยครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานกับห้าน้อยครับอาจัดเลยครับ ปู่ก็บอกว่าทะเบียนรถคันของแอดยิมนี่แหละครับช่วงบ่ายสั่นมันมาแตงโม
ค่ะ
ครับช่วงบ่ายนะครับเนาะทะเบียนก็สี่หนึ่งศูนย์หกครับเฮากะไปเรียนทุกประตูนะครับเนาะแอดยิมก็เขียนไว้ครับก็ศูนย์หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์อ่าครับผมพี่น้อง ครับก็แล้วก็หนึ่งหกครับสำหรับสองหนึ่งนี่สองกับหนึ่งนี่ปู่ก็เว้าขึ้นแต่ที่แรก ครับผมอ่ากับวันที่สิบห้าปู่ก็ย้ำดีครับอ่ากับวันที่สิบเอ็ดครับวันที่สิบเอ็ดนี่ครับเฮาก็พิจารณาเบิ่งครับแล้วก็ปู่ตาบอกแตงโมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แตงโมวันนี้เก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้เกวัน ให้เกวันนี่ปู่ว่าจังไดฮะ
ให้ไปวิ่งรอบ
วิ่งวิ่งเออวิ่งรอบสนาม
โรงเรียน หนึ่งรอบค่ะ
เออ หนึ่งรอบแต่ว่าสิบเก้าคน
ค่ะ
ครับแอดยิมก็เลยถามให้ว่าให้วิ่งช่วงใดละปู่ปู่ก็บอกว่าเอาช่วงนี้ละ เร็วๆนี่ละสันว่าเอาจัดเลยจะเป็นรอบสี่โมงกว่าๆนี่มั้ง
ค่ะ
ครับอ่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี ท่านใดจะตามตัวเลขที่ปู่ให้ติปแตงโมหรือว่ามันก็เป็นตัวเดียวครับทะเบียนรถแอดยิมคือเก่าดอกแตงโมเก้าศูนย์เก้านี่
สิบเก้า ก็ มันก็ก็สิบเก้าก็หนึ่งศูนย์
ครับสิบเก้ากับสิบหกเออ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า คือเก่าล่ะค่ะ
ครับหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกคือเก่า
บ่แน่เนาะอาจจะแตก สาม ตัวก็ได้เด้อค่ะ
ครับกับพิจารณาเบิ่งดีๆ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆแต่ว่าเลขธูปแม่ครู่ไปจุด
โอ้ย เก้ากับ หก ก็ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะยิ้ม
ครับ
ก็เป็น หนึ่งศูนย์หก คือเก่า
ครับผมครับครับก็ตามนี้นะครับเด้อครับ
ค่ะ
ครับทั้งแม่ครู่ทั้งยิ้มทั้งแตงโมครับไปเสี่ยงโชคกะเสี่ยงตามนี่แหละครับปู่ว่าคำใดกะ เสี่ยงตามนี่แหละเนาะแตงโมเนาะแต่ว่ามันบ่ค่อยมีเวลาครับเวลาว่างๆเนาะครับหลังจากอ่าจดรายชื่ออ่า
แม่นค่ะ
เอฟ ซี แล้วหรือว่าหลังจากลงคลิปหยังแล้วพุ่นละครับบางเทื่อมันก็มีเวลาบ่มีเวลาเนาะครับเนาะอ่าครับผม เอฟ ซี มีเวลา ครับผมจัดเลยครับพี่น้อง ครับออกหมดแล้วก็ออกอีกได้ครับออกหมดแล้วก็ออกได้อีกครับตัวเลขของปู่ตาเฮาออกได้เบิดมื้อครับคุณแล้วครับฮอดดาวโจร ครับกับพิจารณาดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับตัวเลขที่แม่คู่ปู่เสียแม่คู่ไปหยิบมือนี่ก็คือเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ดครับแล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถน้องหญิง
อืมค่ะ
ครับช่วงนี้แหละครับช่วงบ่ายก็คือกันมันก็คล้ายๆกับทะเบียนแอดยิม
ค่ะปู่บอกให้ถอยออก
ครับ ให้ถอยออกครับให้ถอยหลังออกเด้อครับถอยหลังออกทะเบียนก็หกสองสี่สอง ครับถอยหลังครับบ่เนี่ยก็สี่สองอาจจะมา ครับผมกับพิจารณาดีๆครับอ่าก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับลำๆรวยๆครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปหยิบก็อย่าลืมครับตัวเลขก็คือเลขธูปปู่เวสสุวรรณคือ อ่าสองห้าห้า ปู่บอกว่าซื้อซับหน้าซับหลังเอาจับหน้ามาใส่หลังจับหลังมาใส่หน้าก็คือห้าสองห้าก็เป็นไปได้
ค่ะ
ครับหรือว่าแม่ครูไปจุดเมื่อวานนี้ก่อนลงอุโบสถหรือว่าก่อนพระเพิ่นจะปั้นปฏิโมกข์ก็คือเจ็ดเก้าแต่ว่าเลขสี่อยู่กลางมันปลิวออกเสียแบบแบบในในสายตาเลยครับ
ค่ะ ตีปัญหาปู่ให้ออกก่อนที่มันสิออกก่อนเนาะค่ะ
ตี ครับ ตีปัญหาซ้อยกันนะครับเด้อยิ้มกับพยายามสอแล้ว
<laughs> ค่ะ
ครับยิ้มก็บอกว่าปู่มันจะบ่แบบแปดผ้าเครื่องบ่สี่ปิวออก
ค่ะ
อ่ะสี่ปิวออกก็หมายความว่าไงล่ะยิ้มว่าซั่นว่ามันเหลือหยังล่ะซั่นว่าเอาก็เหลือศูนย์แล้วครับมันมีน้อยสองสี่แม่นบ่
มันก็บ่แน่ งวดนี้ปู่อาจจะให้ตรงตรงก็ได้ อาจจะเป็นเก้าเจ็ด
หรือว่ามันจะเหลือมันจะเหลือเจ็ดเก้าบ่
ค่ะ
ครับกับพิจารณาเบิ่งเพราะว่าสี่ปิวออกก็เอาตัวปัญหาที่ปิวออกกับตัวปัญหาที่มันเหลือนี่ล่ะแตงโม
ค่ะ
ครับกับ เอฟ ซี กับพิจารณาซอยๆกันครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านสุขๆมันๆลำๆรวยๆเฮ็ดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับบ่ว่าเป็นหน้าที่การงานบ่ว่าเป็นหน้าที่การเงินบ่ว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้มีแต่อ่าแนวดีๆครับเข้ามาในชีวิตครับเดินทางไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับก็ให้ระมัดระวังด้วยครับเออช่วงนี้มันหน้าฝนครับก็ค่อยไปค่อยมาก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้ลูกหลานของปู่ทุกทุกท่านทุกๆคนครับมีแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าอยู่ต่างประเทศหรือทุกๆประเทศเนาะครับเนาะที่